ค่ะวันนี้นะคะก็จะมา present เรื่ององค์ประกอบและหลักการทำงานของกล้องถ่ายรูปค่ะ กล้องถ่ายรูปจะมีองค์ประกอบพื้นฐานดังที่แสดงในรูปนะคะ เมื่อแสงสะท้อนออกจากวัตถุที่ถ่ายรูป แสงจะพุ่งผ่านเลนส์นูนหน้ากล้องแล้วหักเหไป เกิดภาพจริงหัวกลับบนฟิล์มในกล้อง จากนั้นแสงจะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีบนฟิล์ม เกิดเป็นรูปภาพที่ต้องการเก็บไว้นั่นเองค่ะ อุปกรณ์เสริมภายในกล้องนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ วงแหวนปรับความชัด ใช้ปรับเลื่อนเลนส์ปรับโฟกัส เพื่อปรับความคมชัดของภาพค่ะ ไดอะเฟรมนะคะ เป็นช่องกลมปรับย่อขยายขนาดได้ค่ะ เพื่อปรับแต่งปริมาณแสงให้เข้ามากน้อยตามความพอดีค่ะ ชัตเตอร์นะคะ เป็นแผ่นทึบแสงค่ะ คอยกันแสง และจะปิดเปิดเมื่อต้องการถ่ายรูปค่ะ หากปริมาณแสงมีมาก ต้องปรับความเร็วชัตเตอร์ให้ปิดเปิดอย่างรวดเร็วค่ะ หากปริมาณแสงมีน้อย ต้องปรับความเร็วชัตเตอร์ให้ปิดเปิดอย่างช้าๆค่ะ
เริ่มใช่ไหม ครับผมก็เป็นหลักการทำงานของกล้องถ่ายภาพครับ หลักการทำงานของกล้องถ่ายภาพคือการที่แสงสะท้อนจากวัตถุเดินทางเป็นเส้นตรงผ่านช่องเล็กๆของกล่องสี่เหลี่ยม เกิดภาพของวัตถุบนฉากรองรับด้านตรงกันข้ามเป็นหัวกลับ อันเป็นหลักการของการสร้างกล่องรูเข็มในสมัยโบราณครับ หลักการทำงานของกล้องถ่ายภาพนะครับผมก็จะมีภาพหัวกลับไดอะเฟรมแล้วก็เลนส์แล้วก็วัตถุที่อยู่ตรงหน้าครับผม ปัจจุบันกล้องถ่ายภาพได้พัฒนาโดยลำดับเช่น มีการนำเอาเลนส์นูนไปติดตั้งในช่องรับแสงที่มีขนาดเล็ก เพื่อช่วยรวมแสงให้เข้าไปในตัวกล้องให้มากขึ้น ทางด้านตรงกันข้ามของเลนส์เป็นตำแหน่งที่ตั้งวัสดุไวแสงหรือฟิล์ม สามารถปรับตัวเลนส์เพื่อให้เกิดภาพที่ชัดเจนบนฟิล์มได้ มีการติดตั้งไดอะเฟรมปรับให้เกิดช่องรับแสงขนาดต่างๆ รวมทั้งมีส่วนที่เรียกว่าชัตเตอร์ทำหน้าที่ควบคุมเวลาในการเปิดปิดม่าน เพื่อให้ปริมาณแสงตกกระทบกับฟิล์มตามความเหมาะสม และยังมีช่องเล็งภาพเพื่อช่วยในการจัดองค์ประกอบของภาพถ่ายให้เกิดความสวยงามจบการ present ครับ